เต็มแล้วค่ะถังนี้ เอาไว้ให้คุณตาหิ้วอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เราเก็บจากคลิปที่แล้วนะคะเนาะ
สวัสดีค่ะมิตาปะปาสนอน
ไปต่อกันค่ะ
มินาเกรัน <laughs> สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเนอะ คุณตาบอกสวัสดีครับ คุณตาใช้ตัวนี้ตักแล้วทีนี้คุณตาจะได้เร็ว กว่ายายสน แต่ ดูคุณตาเจอเจอแบบนี้ไม่เรียกยายสนเลย คลิปที่แล้วอะ แกจะพาลงไปตีนเขาบอกไม่ต้องไปตีนเขานะขึ้นไปบนเขาเพราะว่ามันมีเป็นมาบเป็นหนองน่ะตรงไหนเป็นมาบเป็นหนองมันต้นเขียวๆแบบนี้มันจะลูกใหญ่บลูเบอร์รี่ปีนี้ บนเขาจะไม่ค่อยมีด้วยจ้ะเด้อ ให้ลงหนองด้วยจ้ะเด้อ เนี่ยถ้าลงหนองมันจะเป็นแบบนี้ลูกใหญ่ๆอย่างกันนี้ค่ะมันจะลูกใหญ่ๆแย่งคุณตาคุณตาหนีไปนู่นละ <laughs> ตรงนี้ลูกใหญ่ดีพี่น้อง โดนแย่งหนีไปนู่นละ อะไรแม่เนี่ยอะไรสปายไม่น่าเกอะไรอยู่ กูลิก็ แม่ในตัวละปายป้าป่ะ ก็แย่ติ๊กกูยา บอกมันติดควัน ไม่ให้แกไปตรงนู้น เดี๋ยวงานจะเข้ายายสนอีก สวัสดีค่ะสวัสดีทักทายด้วยจ้ะเด้อมาดูจะได้เต็มถังไหมฝนจะเทก่อนไหมคะ <laughs> นั่งตอดเลยพี่น้องเอ้ย ขาไม่ไหวหัวเข่าก้มมากก็ไม่ไหวแล้ว มันจะมีเป็นบางช่วงเป็นบางดอนนะคะถ้าเราเราเดินหา บางทีก็ลูกมันดิบ มันยังติดควนบางทีก็งอมเกินบลูเบอร์รี่มันจะชอบอากาศหนาวแบบนี้แหละจ้ะ เพราะว่าช่วงหิมะละลายเนี่ย มันอากาศหนาวแล้วเขาก็ชอบแล้วที่เขาก็จะเป็นดอก เป็นดอกแบบ เป็นดอกไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะเป็นไปเรื่อยๆอะไรอย่างกันนี้นะคะมันก็เลยลูกไม่เสมอกันสุกไม่เสมอกัน แล้วที่นี่ ป่าไหนที่ว่าโล่งๆโปร่งๆน่ะ อุณหภูมิมันบวกแค่หนึ่งองศา ดอกร่วงหมดจ้ะ ไปหาดูตามเขาอื่นแล้วไม่มีไม่ไม่เห็นป่านี่น่ะ วันแรกที่ว่าสำรวจหาป่ากัน เพิ่งจะมาเจอป่าเดียวนี่ ที่ว่าพอให้ได้เก็บ อันอื่นลูกรีบๆเหี่ยวๆแห้งๆ แต่อาทิตย์กว่าแล้วฝนตกแบบนี้ไม่รู้มันจะโตขึ้นหรือยัง ก็มาเจอป่านี่สุกก่อนป่าไหนสุกก่อนก็เอาป่านั่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ คนเก็บเยอะ ไม่งั้นก็จะไม่ทันกันหายาก เพราะว่าบ้านยายสนมันอยู่ใกล้เมือง รัศมีจากเมืองมาก็ ไม่กี่กิโลแล้วทีนี้เขาเก็บไปส่งพ่อค้าคนกลางในเมืองเลยค่ะ เพราะว่า ต่างชาติเยอะ เดี๋ยวนี้คนที่บ้านเขาก็เก็บขายเหมือนกันด้วยค่ะเด้อสมัยก่อนน่ะเขาไม่ค่อยเก็บขายกันหรอกเพราะว่าเศรษฐกิจมันยังดีอยู่ แต่ตอนนี้เศรษฐกิจมันย่ำแย่แล้ว เขาก็ขายเหมือนกัน นี่ค่ะได้แค่นี้ ลูกใหญ่ๆ ก็มารยาป้าป้า ว่าหันนิดหน่อย
Mutta minä en äsken nähnyt marjaa, kun ennen kuin otin tuo häkin pois. Minä ajattelin, miten ei ole marjaa. Nyt on marja.
แกบอกว่าเดินอ้อมไปทางนู้นไม่เห็นมีหมากไม้แกบอก ไม่เห็นมีผลไม้เลยมารยา ฉันเดินมาตรงนี้ฉันเพิ่งได้หมากไม้แกบอก
Ei näkyy läpi.
เอ๊ะนักเกิดรับปีแกบอกว่ามันมองไม่เห็นทะลุ ใบมันหนาแกบอกใบมันหนามันมองไม่เห็น คุณตาจะไปไอตีนเขาเนาะเนาะเนาะ ป้าป่าไม่หนาเกรายโย เดี๋ยวจะไปดูตามมาบนู่นมันเป็นเขาเป็นเนินตรงนู้น อันนั้นที่ว่าตีนเขาน้ำมันไหลตกไงค่ะน้ำมันไหลตกแล้วมันจะเป็นลูกก่อนมันจะสุกก่อน เราก็จะหาแบบนี้แหละค่ะการสังเกตป่าหาเบอร์รี่ค่ะ ปีนี้ไม่ดกไม่เยอะเหมือนปีที่แล้วแต่ก็พอได้เล็มค่ะ อันนี้เราเอาตามสภาพที่ว่า ของจริงความเป็นจริงเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า จะไม่ว่า เออไปจี้เอาแต่เฉพาะตรงที่ ลูกเยอะๆดกๆ ไปให้พี่ๆน้องๆตื่น อยากจะมากัน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ นี่แหละค่ะเราจะเอาตามความเป็นจริงที่เราเห็นเนาะค่ะเนาะ มีเราก็บอกว่ามีดกเราก็บอกว่าดกมีน้อยเราก็บอกว่ามีน้อย มันก็จะเป็นในสภาพแบบนี้นะคะ ดูดิก็ต้องเดินหาแบบนี้ ต้นละเม็ดสองเม็ด ก็เดินหาเอา ดูช่วงนู้นว่าจะมีไหม เหนื่อยแล้วจ้ะ เมื่อปีที่แล้วโอ้เก็บสนุกเก็บมัน <laughs> แต่ไปเลือกเลือกไม่ไหวเบอร์รี่เน่า เน่าเต็มป่า ฝนชุบ ให้น้ำตัวเองก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวไม่รอด คลิปที่สองแล้วนะคะเนาะ ตาก็มองหาเห็ดไม่ใช่มองหาผลไม้ มองซ้ายและขวาพี่น้องเอ้ย อืม เสียงน้ำลงท้องลังก๊อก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  ปันงัวหน่อยพี่น้อง โอ้ เหนื่อยคือกันเด้อ เดี๋ยวไปเอาหนองนู่นก่อน มันเป็นมากเป็นหนองแล้วที่นี่น้ำมันไหลตกตรงนี้แล้วที่นี่มัน มันชุ่มมันชื้นแล้วที่นี่มันจะเป็นลูกมันจะเยอะกว่า วิ่งไปดูบนเขาลูกกระตีดนึงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ยังว่าอยู่ลูกสวยอยู่ ก็โอเคอยู่ บนเขาลูกน้อยๆเอง หากินตีนเขาเด้อปีนี้เด้อพี่น้องจ้า ทั้งหอบทั้งชื่อทั้งกระเตงอยู่นี่แหละ อ้าวเราจะเอาทั้งมาทำอะไรล่ะยายโอ้ย ละเงอะละพี่น้องเอ้ยเอ้ย ตั้งรักมาจากนี่สักสิ้นเรื่อง มันเป็นหินค่ะมันเดินไม่ได้ จะล่ม งูเอ้ยอย่ามา ตอดตูดกันเด้อ <laughs> เสียงกล้ามกล้ามอย่างกันนี่ยุงเอ้ยงูไม่กล้าอยู่แล้วพี่น้อง มันย่านได้สนมันหนีไปไหนล่ะ แหวกเอามันอยู่ใต้ใบนี่ ถ้าไม่งั้นก็จะไม่ได้ผลไม้อันนี้ถ้า สองสามวันเน่าหมดเพราะว่าใบมัน ใบมันหนาจ้ะ ถ้าใบหนาหนาจะเน่าเร็ว เอา ไม่ไหนดังย่องย่องแล้วเด้อขอบก้อนหินแล้วพี่น้อง ดูเอาเถอะสภาพ ยายสนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ ทุกคลิปทุกวิดีโอ จัดทำมาเพื่อความบันเทิง ดูแก้เหงาแก้เซ็ง เอาไปดูเลนพี่น้องสองตายายนี่อ้าวจริงดอกนะ มีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งคลายเครียดก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ อ้าววันนี้สาระเด้อพี่น้องเด้อหากินตีนเขาบนเขาไม่มีหมากไม้ดอก มีลูกน้อยๆเหี่ยวๆ เพราะว่ามันหนาวนั่นเองจ้ะ ช่วงเขาเป็นดอกมันหนาว ช่วงบนเขาน่ะ มันจะหนาวกว่าในในมาบแบบนี้ อันนี้ใบเขาหนา เขาก็เลยอยู่ให้เรา เป็นลูกให้เราเก็บ ตรงไหนที่โคกๆที่เขาเขา กลางคืนมันหนาว ช่วงเป็นดอกอ่ะ มันก็เลยร่วงมันก็ไม่ค่อยมีอู้ลูกใหญ่มากพี่น้องจ้ะ <laughs> เดี๋ยวงานเข่าพี่น้อง มัวแต่เล่นกล่อง มัวแต่จับภาพมาฝากพี่น้อง คุณตาตักเอาตักเอาเต็มถังก่อน เดี๋ยวงานเข่า รุ่นกันเด้อพี่น้องเด้อ รุ่นเป็นหมู่กัน อืม ต้นไม้ก็ช่วยได้เด้นี่ เดี๋ยวไปทางนู้นดำเมียงเลยพี่น้องเอ้ย หมุนเอาเด้อไม่ตัดดอกคลิปพี่น้องเอ้ยอย่าตาลาย ทำไมถึงบอกว่าไม่ตัด ช่วงนี้ช่วงหาเงินแล้วจ้ะรีบร้อน เลือกผลไม้ไปนำเอ ต่อคลิปไปนำ ดีนะคุณตาใจดีแล้วเดี๋ยวนี้ อุ๊ย อะไรลวงมาใส่ กลัวแต่ผึ่งโพงเลยพี่น้องเอ้ยหาหาในในเบ้าแบบเนี้ยงูไม่กลัวดอกยายกลัวผึ่งโพง ไปเหยียบเจอรังเขาดิโอ้โหเป็นฝูงฟู่ขึ้นมานี่ เซ็ตกล่องดองเลย เคยโดนมาสามสิบกว่าแม่โอ้ย พรุนเลยพี่น้องเอ้ยที่ว่ายายไม่แพ้ยายไปอนามัย พยาบาลก็ยัง โทรหาหมอหมออัดยาหกเม็ดละทีเดียวซ่อนไหมพี่น้อง เออ พอวันหลังมาโอ้ยคันปันหมดเจาะตัว หมอก็ให้ยายาเขาดีดี คันปันปันหมดเจาะเลยเด็กพี่น้อง วันหลังมาน่ะมาป่าได้อีก ทีนี้เขาออกข่าวในทีวีเอ้เขาออกข่าวในวิทยุ มีคนหนึ่งคนฟิน อันนั้นโดนไปยี่สิบกว่าแม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลย บางคนสามสี่แม่เขาก็ได้เข้าโรงพยาบาลแล้ว อันนี้สามสิบกว่าแม่ยายโอ้โห เขางึดน่ะ วันหลังมาได้อีกในป่า ไปเอามาอะไรไปเอากระป๋องตอนวิ่งโยนกระป๋องโยนถังห่วงเลย
ไม่ทิ้งหมดเลย
ก็มาเก็บต่อองก็แต้วนะอึกสีอัมไปดิ
Joo.
พี่แบบปะปะ คุณตาก็บอกว่าเต็มแล้วหนึ่งถัง หุยละว่าตัวละ
Minä lähden viemään ne ja mä, minä menen tuonne alemmaksi vähän, jos siinä on iso.
ยอ
Minä en tuu tänne. Mä jätän tuon ämpärin sulle, jätänkö mä?
โยยัตตะบะ คุณตาบอกว่าจะเอาถังเปล่ามาไว้ให้ยาย แล้วคุณตาจะถือถังที่ว่ามันเต็มไปรถก่อน แล้วแกก็จะไปอีกโซนข้างล่างตีนเขาแบ่งกันไปแกบอกว่ากันนี้ถ้าว่าเจอผลไม้ดกแกก็จะโทรมาหายายสน เพราะว่าของยายสน ตั้งเราตักตั้งแต่คลิปที่ผ่านมาด้วยค่ะเด้อได้เต็มถังหนึ่งแล้วแล้วทีนี้คุณตาก็เต็มถังคุณตาจะลงไปฝั่งนู้นแล้วก็ทิ้งถังเปล่าให้ยายสนอยู่ฝั่งนี้ แถวแถวนี้ถ้าตรงไหนเราเห็นลูกเยอะๆเราตัก วันนี้ไปอีกคนละถัง พอมันเต็มแล้วเราก็จะกลับบ้านไปเลือกส่งเด้อค่ะเด้อเพราะว่า พวกยายสนจะเอาผลไม้สดๆไปส่งคือว่าตักวันนี้ก็ส่งวันนี้ค่ะไม่ให้ค้างคืนค่ะ บางทีก็ไม่ได้ไปส่งค่ะเขามาเอาที่บ้านส่วนใหญ่เขามาเอาที่บ้านสำหรับคนแก่คนไหนที่ว่าไม่มีรถแค่นั้นเองถึงจะเอาไปให้ที่บ้าน อันนี้ก็เขา บางทีน่ะเลือกแทบ แทบยังไม่เสร็จน่ะเขาก็เขา ก็ เท่ากับ แทบว่าจะแย่งกันก็ว่าได้ทำไมถึงบอกว่าแย่งกัน เพราะว่าผลไม้ยายสนสดๆไงค่ะเก็บไปจากป่าเสร็จแล้วเขาก็มาเอาเลยค่ะ บางทีนะคะพี่น้องของเราก็หลายคนเขาก็ทำขายเหมือนกันแต่ทีนี้เก็บไปเยอะๆห้าหกเจ็ดถังแบบนั้นมันเลือกไม่ทันนะคะเนาะอันนี้ก็เห็นใจพี่น้อง เพราะว่ามันเลือกไม่ทันเราก็ต้อง เก็บวันนี้บางคนก็นอนตีสามตีสี่เด้อจ้ะในช่วงนี้อันนี้พูดจริงๆสำหรับพี่น้องบางคนเนาะค่ะเนาะลูกๆหลานๆบางคนก็จะทำแบบนั้น อืมนอน นอนดึกตื่นเช้าว่างั้นเถอะในช่วงนี้มันก็ไม่กี่วันกี่อาทิตย์เนาะค่ะเนาะก็รีบร้อนหาเงินกัน แต่สำหรับพวกยายสนก็แก่แล้วก็เอาแค่นี้ก็ โอเคแล้วค่ะเราก็บางทีถ้าว่ามันเก็บง่ายควันมันไม่มีเราก็จะเอาไปห้าถังถึงเจ็ดถังสองตายายเนาะค่ะเนาะพอเราเลือกเสร็จนั่นแหละค่ะลูกค้าก็มาเอาที่บ้านมันได้สดๆบางทีในเมืองก็มาเอามาซื้อที่นี่ค่ะเพราะว่าเราเก็บสดๆจากป่านั่นเองค่ะเดี๋ยวชมบรรยากาศต่อด้วยค่ะเด้อ ไปเรื่อยๆเป็นเพื่อนกับยายสนเดี๋ยวคุณตาจะแยกทางไปทางนู้นแล้วค่ะ ลูกไม่ดกแต่ว่าไม่มีขวน ขวนมันไม่ติด
Ei paljon marjoja, mutta kypsä kunnolla.
อ้าว ต้นนี่ขวนติดมาเต็มสะยะเลยเนี่ยถ้ามันไม่สุกมันจะ ขวนมันติดมาอย่างนี้ ก็ติดออกก็ ติดออกก็ไม่ทิ้งดอกพี่น้อง หิวน้ำ กินมันทั้งขวดนี่แหละ อืม อืม ฝากเงินแสนเงินล้าน แสนสาหัสเลยพี่น้องเด้อ ไปเห็นป้าคนนึงเขาบอกว่าเขามาเก็บได้ วันละ สามหมื่น เขากำลังจะบินขึ้นเครื่อง อืม เขาไปทำยังไงเขาถึงจะได้วันละสามหมื่น นึกเข้าคือกันเลยพี่น้องเอ้ย อืม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อคนไหนจะมาก็ได้ ถ้าว่าได้วันละสามหมื่นเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าได้วันละสามหมื่นเก็บสามวันก็ลุหนีตัวเนาะ ลูกหลานยายสนมาสองเดือนยังลุหนีพี่น้องเอ้ยเดือนที่สามยังได้กำไร อันนั้นเขาบอกว่าเก็บได้วันละสามหมื่นป่ะยายหงึดแท้ๆพี่น้องเอ้ย สงสัยถังทีมมั้ง <laughs> โอ้ย พูดเกินจริงไป ขอคัดหนึ่งเด้อ <laughs> อดไม่ได้ รีบตักยายสนจะได้วันละสามหมื่น <laughs> เอาจนเดี่ยงก็ไม่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ตักแบบไม่รับไม่นอนก็ยังไม่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย แหม่ ก็ได้สำนันป่าขนพี่น้องมาให้หมดเลยพี่น้องเอ้ย วันละสามหมื่นนี่โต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  เอาไว้ตรงไหนหมดเนาะพี่น้องเนาะ ขักโพด เห็นว่ากระได หวานหวานไหมน้อง เดี๋ยวไปเอาตรงโน้นอีกก่อนดกอยู่ อยู่เป็นหมู่กันเด้อพี่น้องเด้อ คุณตาหนีไปแล้วเรานั่นไปเอาทางโน้น หมุนกล่องเอาเด้อ แสบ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 มากยากันยุงมันโดน ยุงเป็นแมงเม่าพี่น้องบ้านนี่ ยุงหลายหลาย คักกว่าบ้านเองอีก ยิ่งอากาศชื้นๆอย่างกันนี่อือหือ บางทีเสียงเสียงในโทรศัพท์นะพี่น้องเนาะในคลิปน่ะ ดังเงี้ยวเงี้ยวเลยเด้ หลายค่ะ อู้ตรงนี้ค่อยยังชั่วเขาซุกดีมากเลยก็สู้ๆกันต่อไปค่ะ ดูสิมันดึงไม่ออกใบมันหนา ไปเอาตรงนู้น อุ้ยกลัวงู มันเป็นเพิกหินแบบนี้กลัวงู งูมันจะอยู่ใต้ตามหลืบหินแบบนี้ โอ้นั่งบ่ายจะนิดก่อนพี่น้องเอ้ย ไม่ดกก็ตัก <laughs> สองสามเม็ดก็ตัก โอ้โห ควันทางนั้น ดูใบมันหนา